สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องของการพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเน้นที่การดูลัคนาเป็นหลักค่ะ และคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคำพยากรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการโคจรโยกย้ายของดาวที่มีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นเทวจักษุแห่งจักรวาล เป็นเทพเจ้าแห่งดวงตา ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวที่มีความสำคัญอย่างมากดวงหนึ่ง ก่อนหน้านี้ดาวพระอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอยู่ที่ราศีเมษ และในครั้งนี้ดาวพระอาทิตย์จะโคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภมาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งการเจอกันของดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบปีนี้นะคะ ระยะเวลาที่ดาวพระอาทิตย์มาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสบดีนี้ เริ่มตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 25 มิถุนายน ปี 2567 ค่ะ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสบดีถือเป็นคู่ดาวมหามิตร ดังคำกลอนที่ว่า อาทิตย์เป็นมิตรกับครู จันทร์โฉมตรู พุธนงเยาว์ ศุกร์ปากหวาน อังคารรับเอา ราหูกับเสาร์เป็นมิตรต่อกัน ดาวคู่มิตรจะมีทั้งหมด 4 คู่มิตรใหญ่ๆ ดังนั้นเมื่อดาวคู่มิตรโคจรมาร่วมกัน ย่อมส่งผลดีต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตาม การมาเจอกันของดาวคู่มิตรคู่นี้ ก็ได้มาเจอกันกับดาวมฤตยูด้วย ซึ่งดาวมฤตยูสถิตตั้งรับอยู่ที่ราศีพฤษภก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะ และการมาเจอกันของดาวพระอาทิตย์นี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสมาร่วมกันกับดาวมฤตยูในรอบปีนี้นะคะ ดังนั้นชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะเป็นเช่นไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวประจำตัวของคุณ ในวันที่ 14 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 25 มิถุนายน ปี 2567 ดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนี้ ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภมาสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะของดวงชะตาค่ะ และการมาของดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งที่ดี คือเป็นอุจจาภิมุข ดาวพระอาทิตย์ที่เข้มแข็งดวงนี้ได้มาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะ ซึ่งถือว่าเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับการงาน การเรียน อาชีพ และเกี่ยวข้องกับการกระทำค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างมากนะคะดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับการงานธุรกิจหรืออาชีพของคุณจะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นและยิ่งไปกว่านั้นดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวดวงนี้ได้โคจรมาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสบดีซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนมรณะของดวงชะตาค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนกัมมะนี้ได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรเราจะสังเกตเห็นได้ว่าตำแหน่งของดาวคู่มิตรทั้งสองดวงนั้นได้ตำแหน่งที่ดีทั้งคู่ค่ะดังนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ลาภผลผลประโยชน์เกียรติยศเงินทองหรือแม้แต่เรื่องของการทำงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความคิดไอเดียจะพุ่งดีมากยิ่งขึ้นนะคะคุณจะมีโอกาสได้รับงานใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์ใหม่ได้ต่อยอดได้พัฒนางานที่ตัวเองทำอยู่ซึ่งสิ่งดีๆเหล่านี้จะเข้ามาทั้งรูปธรรมและนามธรรมค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณจะได้รับเงินเดือนที่สูงมากขึ้นหรือถ้าในรูปของนามธรรมก็จะเป็นลักษณะของการยอมรับมีเครดิตมีชื่อเสียงผู้คนรอบข้างให้การช่วยเหลือสนับสนุนค่ะ ดังนั้นถือว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นดวงชะตาที่มีความเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะคุณจะได้รับการผลักดันได้รับการเกื้อกูลให้ได้เป็นในสิ่งที่คุณไม่เคยเป็นได้ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำและได้มีในสิ่งที่คุณไม่เคยมีค่ะและไม่พอเท่านั้นนะคะอย่างที่สมัยได้บอกไปว่าดาวพระพฤหัสบดีที่โคจรสถิตอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาในครั้งนี้ถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ก็ย่อมส่งผลอย่างเด่นชัดต่อด้านการงานให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ช่องทางการทำงานโอกาสในการพัฒนาโอกาสในการต่อยอดจะมีมากขึ้นหรือชาวสิงห์หลายๆคนหลายๆท่านจะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายงานบางคนได้บุกเบิกงานใหม่บางคนที่ตกงานว่างงานก็ได้เจองานที่ถูกใจหรือใครที่มีงานทำอยู่แล้วก็จะมีอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มเติมเข้ามาค่ะและดาวคู่มิตรคู่นี้ยังให้ผลดีในเรื่องของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศหากชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะเป็นที่รู้จักในมุมกว้างมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานลูกน้องบริวารล้วนแล้วแต่จะให้การเกื้อกูลสนับสนุนหรือคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนกับคุณก็จะได้ยินชื่อเสียงได้ยินเกียรติศัพท์ของคุณด้วยค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องรู้จักการปฏิบัติเนื้อปฏิบัติตัววางตัวให้ดีทำตัวให้ถูกกาลเทศะไม่ว่าคุณจะทำกิจการงานใดก็ขอให้ยึดคุณธรรมจริยธรรมเอาไว้ด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ทำธุรกิจหรือการค้าการขายในจังหวะนี้การค้าการขายจะคล่องตัวมีช่องทางมีลู่ทางในการติดต่อประสานงานกับผู้คนมากขึ้นมีลูกค้ารายใหม่เข้ามาบางคนสามารถเพิ่มช่องทางการขายไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์หรือมีคนบอกปากต่อปากก็ได้นะคะ เรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านที่ทำธุรกิจกิจการผลิตภัณฑ์หรือสินค้าหรือแม้แต่ชื่อเสียงของร้านคุณจะเป็นที่รู้จักในวงกว้างค่ะ ดังนั้นสมัยมองว่าในจังหวะที่ดาวประจำตัวของคุณเข้าสถิตอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาแบบนี้จะถือว่าเป็นช่วงที่ตัวคุณนั้นมีความมุ่งมา่ปรารถนาเกี่ยวกับด้านการงานมีความขยันขันแข็งใส่ใจในรายละเอียดและมีเป้าหมายอย่างชัดเจนค่ะเพราะฉะนั้นหากชาวลัคนาราศีสิงห์มีแผนมีการปฏิบัติงานมาก่อนหน้าแล้วก็ขอให้คุณรีบลงมือรีบจัดการเพื่อที่จะดำเนินงานเหล่านั้นให้สู่ความสำเร็จดังที่คุณปรารถนาและตั้งใจไว้ค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ยังว่างงานหรือตกงานอยู่นะคะโอกาสดีๆมาถึงตัวคุณแล้วค่ะยื่นใบสมัครหาคำแนะนำหาที่ปรึกษาหรือเข้าหางานได้เลยในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เจอกับงานที่ถูกใจพร้อมกับมีคนรอบข้างที่ให้การ support เกื้อกูลเป็นอย่างดีค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์การที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะครั้งนี้ก็ได้มาเจอกันกับดาวมฤตยูซึ่งดาวมฤตยูเป็นเจ้าแห่งความเป็นความตายเป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นดาวที่เราคาดเดาไม่ได้ค่ะไม่รู้ว่าเขาจะให้ผลไปในทิศทางใด จะให้ผลไปในทิศทางบวกหรือจะให้ผลไปในทิศทางลบและเมื่อดาวมฤตยูโคจรสถิตอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาครั้งนี้คุณก็ยังชะล่าใจในเรื่องของการงานไม่ได้นะคะแม้ว่าคุณจะมีอาชีพมีตำแหน่งที่มั่นคงแล้วแต่ก็อาจจะมีคนที่คอยขัดแข้งขัดขาคอยรอเลื่อยเก้าอี้คุณอยู่ก็เป็นไปได้และดาวมฤตยูจะกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้เจอกับเหตุการณ์ที่ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของการงานอาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงบางคนถ้าเป็นในแง่มุมบวกนะคะก็จะได้โยกย้ายไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ย้ายสาขาเพื่อไปรับตำแหน่งใหม่ๆแต่ถ้าบางคนดาวมฤตยูส่งผลไปในแง่ลบคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะถูกปลดออกจากงานหรือมีเกณฑ์ออกจากงานด้วยเหตุจำเป็นบางประการและต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะ และไม่แค่เรื่องของการทำงานนะคะอริศัตรูอุปสรรคต่างๆก็ยังเข้ามาระแคะระคายตัวคุณทำให้คุณต้องคอยแก้ปัญหาหรือต้องจัดการกับเรื่องราวจุกจิกใจอยู่ตลอดเวลาค่ะนอกจากนี้ดาวมฤตยูยังจะส่งผลทำให้การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มเกิดการติดขัดและเกิดการล่าช้าบางทีอาจจะมีคนที่คอยกีดขวางหรือทำให้งานดำเนินไปได้ไม่สะดวกคุณก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของคนเอาไว้ด้วยนะคะให้ระมัดระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบหรือระมัดระวังคนที่มาล้วงเอาข้อมูลเอาความลับทางการงานค่ะ และดาวมฤตยูที่โคจรมาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสและร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้สมัยเองก็อยากจะเตือนให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ระมัดระวังเรื่องความร้อนฟืนไฟค่ะซึ่งความร้อนที่เกิดขึ้นนั้นก็มาจาก2ประการหลักๆประการแรกก็คือความร้อนจากภายนอกยกตัวอย่างเช่นเรื่องของฟืนไฟเตาแก๊สที่คุณใช้งานอยู่ภายในบ้านอยู่ภายในอาคารสถานที่ของคุณรวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าสายไฟปลั๊กไฟต่างๆคุณจะต้องเช็คให้ดีดูให้ดีนะคะหากมีสายไฟเก่าสายไฟชำรุดก็ต้องรีบจัดการปรับเปลี่ยนและแก้ไข รวมไปถึงชาวลัคนาราศีสิงห์คะการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านภายในอาคารคุณก็ต้องตรวจสอบว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นพร้อมที่จะใช้งานไม่มีการชำรุดไม่มีการผิดแปลกไปจากสิ่งที่เป็นปกติด้วยนะคะให้ระมัดระวังเรื่องฟืนไฟให้ดีค่ะ ต่อมาก็จะเป็นความร้อนที่มาจากภายในจิตใจของคุณค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์โดยพื้นฐานมักจะเป็นคนที่มีความใจเด็ดเดี่ยวมีความเป็นผู้นำและค่อนข้างหัวดื้อหัวรั้นอยู่ในตัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะยิ่งดาวพระอาทิตย์ดาวประจำตัวมาร่วมกันกับดาวมฤตยูอาจจะส่งผลทำให้คุณมีความหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายขี้รำคาญเลือดร้อนหัวร้อนการคิดการอ่านการเขียนการตัดสินใจจะเป็นไปอย่างรวดเร็วและว่องไวจนทำให้การตัดสินใจนั้นผิดพลาดได้ง่ายค่ะและลำดับต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความเร็วซึ่งมันก็จะสืบเนื่องมาจากเรื่องความร้อนเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันร้อนขึ้นการกระทำมันก็เร็วขึ้นตามโอกาสที่จะผิดพลาดก็มีเกณฑ์เกิดได้สูงค่ะ ในแง่มุมต่อมาเป็นแง่มุมของสุขภาพนะคะซึ่งดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณเมื่อโคจรมาเจอกันกับดาวมฤตยูซึ่งเป็นเจ้าแห่งความเป็นความตายคุณจะต้องดูแลตัวเองให้ดีคุณอาจจะมีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายโดยเฉพาะเรื่องของสายตาเรื่องของสมองคุณต้องรู้จักการพักผ่อนและพยายาม balance ชีวิตของคุณค่ะอย่าพยายามใช้สายตาให้เยอะจนเกินไปในช่วงนี้ แง่มุมต่อมาสิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องพึงระมัดระวังคือ เรื่องของชื่อเสียง ลาภยศ เกียรติยศ เพราะดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวแห่งความเป็นหนึ่ง เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับชื่อเสียง เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ เครดิต ความน่าเชื่อถือ เมื่อมาเจอกันกับดาวมฤตยู สิ่งเหล่านี้อาจจะถูกบั่นทอนลงได้ค่ะ ให้ระมัดระวังการถูกติฉินนินทา การถูกใส่ร้ายป้ายสี และการถูกแทงข้างหลัง และยิ่งไปกว่านั้น ดาวพระพฤหัสบดีที่ทำการโคจรสถิตอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาในครั้งนี้ ยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของดวงชะตาค่ะ เมื่อดาวมรณะโคจรเข้ากัมมะ คุณอาจจะต้องเข้าไปข้องเกี่ยวกับงานเก่าๆ โปรเจกต์เก่า หรือมีเกณฑ์เข้าไปข้องเกี่ยวกับ connection เก่าๆ รวมไปถึงอาจจะต้องเจอปัญหาเก่าๆ ที่อาจจะกลับมารบกวนจิตใจของคุณก็เป็นไปได้ค่ะ ดังนั้นก็อยากจะเตือนให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังและรอบคอบ แต่ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมบวกหรือในแง่มุมที่ดี การมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ สมัยก็ต้องขอบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีอย่างมากต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ เพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งแสงสว่าง เป็นดาวแห่งพลังงาน เมื่อโคจรเข้ามากระตุ้นอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานของคุณ ก็จะส่งผลทำให้ดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับการงานนั้นเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น การหางาน หาเงิน หาผลประโยชน์ หารายได้ ก็จะเป็นไปอย่างคล่องตัว โดยมากแล้วผลประโยชน์ทางด้านการงาน ก็มักจะมาจากการสนับสนุนของคนรอบข้างด้วยค่ะหากคุณวางตัวดี ประพฤติตัวดี ก็เชื่อว่าจะได้รับการเกื้อกูลและ support จากคนรอบข้างเป็นอย่างดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องเผื่อใจไว้สักหน่อยนะคะ อาจจะมีงานบางงานที่มามีเงื่อนไขหรือมามีข้อผูกมัดข้อตกลงทำให้คุณได้รับผลประโยชน์ หรือได้รับผลบวกจากงานที่คุณทำนั้นไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วย คุณจะต้องพิจารณาทุกอย่างด้วยความรอบคอบและความใจเย็นค่ะหากชาวสิงห์คิดและวางแผนทุกอย่างด้วยความรอบคอบแล้ว อุปสรรคปัญหาใดๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นคุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะ คุณจะมีไอเดีย มีความสามารถ และมีปัญญาในการจัดการอย่างแน่นอน เพราะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ถือเป็นชะตาที่มีความเข้มแข็งอย่างมาก ชาวสิงห์จะได้พบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลอย่างที่สมัยได้บอกไป เพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดดี ทำดี ประพฤติดี มีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้าง มันทำบุญทำทาน มันรู้จักการแบ่งปัน โดยเฉพาะการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับไฟ และเกี่ยวข้องกับคนตาบอด ก็จะถือว่าเป็นการเสริมกำลังให้กับดาวพระอาทิตย์เป็นอย่างดีค่ะ และชาวสิงห์เองก็ต้องหมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สิ่งดีๆเหล่านี้จะทำให้คุณประสบกับความสำเร็จอย่างแน่นอน หากชาวสิงห์ท่านใดเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆให้กับตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระอาทิตย์เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณมีโชคมีลาภมีความสำเร็จสมดังใจปรารถนาค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ